การเปิดบันทึกตำนานจะพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการครูบาชื่อดังซึ่งเป็นที่กล่าวขานของพุทธศาสนิกชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่หรือภาคเหนือหรือผู้คนจากทิ่นอื่นทั่วทุกภาคของประเทศไทยนั่นก็คือหลวงปู่ครูบาดวงดีสุภัทโท แห่งวัดท่าจำปีอําเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่จากคำบอกเล่าของท่านครูบาดวงดีเราจึงได้ทราบกันว่าท่านมีโยมมารดาชื่อนางจันทิพย์โยมบิดาชื่อนายกูนามสกุลสุดทีเลิศโยมบิดามารดาของท่านครูบาด,ดวงดีเป็นคนชาวบ้านท่าจำปีอยู่ที่บ้านเลขที่8หมู่ที่8ตำบลทุ่งสะตกอําเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ท่านครูบาลลวดวงดีมีพี่น้องร่วมบิดามารดาท้องเดียวกัน9้าคนเมื่อยาววัยนั้นโยมบิดามารดาของท่านไดสอนวิชาพื้นความรู้ต่างๆให้ท่านในเบื้องต้นคือสอนหัดอ่านหัดเขียนจนสามารถอ่านเขียนภาษาท้องถิ่นได้แต่ต่อมาโยมมารดาได้ไปปรึกษากับคนในหมู่บ้านเดียวกันว่าน่าจะไปจ้างครูที่มีความรู้มาสอนลูกหลานในหมู่บ้าน ซึ่งผู้คนในหมู่บ้านก็เห็นดีด้วยจึงไปว่าจ้างครูมาสอนซึ่งลูกศิษย์ในจนํานวนนั้นก็คือครูบาดวงดีด้วยสมัยก่อนนั้นก็เรียนกันด้วยภาษาท้องถิน่นหัดอ่านหัดเขียนอักขรทางเหนือเป็นหนังสือขอมบ้างหนังสือไทยเหนือบ้างช่วงที่เด็กชายดวงดียังเป็นเด็กโยมบิดามารดาซึ่งเป็นพุทธมามะกะใส่ใจในทางธรรมะพอวันพระและวันเทศกาลสำคัญต่าง บิดามารดามักจะพาเด็กชายดวงดีไปทําบุญทาทานเป็นประจำเด็กชายดวงดีจึงมีจิตใจผูกพันกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาตั้งแต่เล็กๆอยามเมื่อโยมพ่อโยมแม่ชวนไปวัดเด็กชายดวงดีไม่มีขัดข้องหรือว่าอิดออดเต็มใจไปด้วยทุกครั้งต่อมาโยมบิดาของเด็กชายดวงดีนําเด็กชายดวงดีเดินทางไปวัดท่าจาปีเข้ากราบนมัสการท่านครูบาโพธิมา ซึงเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจำปีในสมัยนั้นและได้ฝากเด็กชายดวงดีขอให้ท่านช่วยอบรมสั่งสอนท่านครูบาโพธิมาก็รับไว้โดยมีขัดข้องซึ่งเด็กชายดวงดีก็ได้เป็นเด็กวัดตั้งแต่นั้นมาเด็กชายดวงดีเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่ายนับแต่วันเข้ามาเป็นเด็กวัดท่าจำปีอยู่ในความดูแลของท่านครูบาโพธิมาตั้งแต่วันแรก ท่านครูบาโพธิมาก็เรียกเด็กชายดวงดีเข้าไปอบรมสั่งสอนขนบธรรมเนียมว่าเด็กวัดมีหน้าที่จะต้องทำอะไรบ้างเด็กชายดวงดีก็มันจดจำเอาใส่สมองไว้สิ่งไหนควรไม่ควรต้องจำให้รู้ไว้จะได้ทำอะไรไม่มีผิดพลาดเป็นที่ชื่นชอบของท่านครูบาโพธิมายิ่งนักเพราะว่าเป็นเด็กที่เชื่อฟังคำสั่งสอนสอนอย่างไรสามารถนำเอาไปปฏิบัติได้อย่างฉับไวและถูกต้อง ท่านก็ให้หัดเรียนหนังสือคู่ไปกับการเรียนท่องบทหนังสือสวดมนต์ไหว้พระแม้แต่การหัดอ่านเขียนซึ่งเป็นวิชาที่จะพ่อพูนกับภูปัญญาของเด็กชายดวงดีเองท่านสามารถรับได้อย่างฉับไวเกินเด็กในวัยเดียวกันจะรับได้และท่านก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กชายดวงดีอย่างไม่หวงวิชาท่านหัดให้นั่งกรรมาฐานตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัด เพราะว่าเป็นวิชาพื้นความรู้ของวิชาอื่นๆถ้าได้วิชากรรมฐานหัดทําจิตใจให้เป็นสมาธิเรียนอะไรทํากิจการงานอะไรทําอะไรก็ทําได้ดีเรียนอะไรก็เรียนได้ดีเช่นกันท่านสอนอย่างเข้มงวดขวดขันเรื่องขนบธรรมเนียมกราบไหว้พระท่านมีกำหนดกฎเกณฑ์ให้มาเรียนยึดถือเกเรียนาสังเรื่องกรรมขารก เป็นการตึงนาคำหมักฐานแล้วหลวงปู่เคยเดินทวดดวงไปไหนไกลๆไกลไหมครับไาลไปฟื้นไปกำเมนงง่ายไกาเสื่อมบื้อปอไปลึ้งไปกำเมืองเหนือเหนื่อยมากช่วงนั้นสมัยที่หลวงปู่เดินทุดดวงลำบากมากไหมครับเออไปแก้ทุดดวงได้เหมือนเหมือนทวดดวงตเกียร กันมาเจอเองไม่แตับ้านเลยนะครับสตานะนมะดูแค่ไนเมื่อขึ้น,นมนพักเมืคุณแ้่มาสะขามาต้องสะพนขายมขา,ายหรบขายสะพนเองพิ่มเอร์เพินมผังเนาะครับท่านครูบาภูที่มาเป็นอาจารย์อบรมให้ความรู้อยู่ถึงสามปี ท่านก็ต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นวัดบ้านเดิมของท่านและเป็นวัดอยู่ในละแวกเดียวกับวัดท่าจำปีเอาละครับหลังจากที่ท่านครูบาโพธิมาไม่ได้อยู่ที่วัดท่าจำปีแล้วเด็กชายดวงดีจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้เราจะมาพักกันสักครู่ครับชมโฆษณาแล้วกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับ เมื่อสักครู่เราเปิดบันทึกตำนานถึงช่วงที่ท่านครูบาโพติมาท่านต้องย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดศรีบุญเรืองซึ่งเป็นวัดในละแวกเดียวกันกับวัด่าจัมปีนั้นและด้วยความรักและห่วงใย,ยเด็กชายดวงดีก่อนที่ท่านจะไปเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองนั้นท่านก็ได้นำเด็กชายดวงดีไปฝากฝังไว้กับท่านครูบาสิงหะซึ่งจะขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสของวัด่าจัมปีต่อจากท่านให้ช่วยอบรมสั่งสอนมอบวิชาให้ด้วย ครูบาสิงหะท่านก็รับเป็นสิทธิ์ของท่านโดยความเต็มใจเด็กชายดวงดีได้รับใช้และเรียนวิชากับท่านครูบาสิงหะอยู่ได้ไม่นานครูบาสิงหะก็ล้มป่วยลงและได้ถึงแก่มรณาภาพในที่สุดวัดท่าจำปีจึงขาดเจ้าอาวาสอยู่นานถึงสามปีชาวบ้านทั้งหลายจึงได้ปรึกษาหารือกันทุกคนลงความเห็นกันว่าสมควรจะไปอาราธนาท่านครูบาโสภาซึ่ง พระสงฆ์รูปนี้จำพรรษาอยู่อีกวัดหนึ่งไปขอให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสหลังจากนั้นจึงได้เจ้าอาวาสมาปกครองดูแลวัดท่านชื่อครูบาโสภาซึ่งเด็กชายดวงดีก็ได้เข้าไปกราบฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูบาโสภาท่านก็รักใคร่ไว้วางใจถ่ายทอดวิชาให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านก็ได้เรียกเด็กชายดวงดีไปถามถึงอายุก็ทราบว่าเด็กชายดวงดีนั้นอายุได้13ปีแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะเป็นธุระบวชเนนให้เมื่อสามเณรดวงดีบรรพชาแล้วก็อยู่ในวัดท่าจุจำปีกับท่านครูบาโสภาไม่นานครูบาโสภาก็ได้นำสามเณรดวงดีขึ้นไปฝากที่วัดพระสิง์สามเณรดวงดีจึงได้มาอยู่ในปกครองของท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่นั้นมา อยู่ร to e ับใช้มาจนกระทั ase, ่งอายุ21ปีซึ่งเป็นอายุพอที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้แล้วสามเณรดวงดีเห็นโอกาสเหมาะจึงไปกราบเรียนกับท่านครูบาเจ้าสีวิชัยว่าถ้าจะขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ท่านอาจารย์ครูบาเจ้าจะขัดข้องไหมเมื่อท่านทราบเรื่องท่านก็ไม่ขัดข้องแต่ประการใดท่านบอกว่าให้ไปหาครูบาโสภาให้ครูบาโสภาจัด การเป็นอุปัชชาให้เมื่อได้เป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วให้สรงพระภิกษุดวงดีกลับมาที่วัดพระสิงห์ตามเดิมจะเป็นผู้สั่งสอนอบรมมอบวิชาให้เองดังนั้นงานอุปสมบทสามเณรดวงดีจึงได้ถูกกำหนดขึ้นที่วัดสารพีตำบลทุ่งรวงทองกิ่งอําเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีท่านครูบาสโสภาเจ้าอาวาสวัดท่าจำปีเป็นพระอุปชา ครูบาธรรมเสนวัดดอนบินเป็นพระกรรมวาจารย์พระครูปัญญาวัดบังคับกองหลวงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาจากพระอุปัชชาว่าสุพัทโทแล้วก็กลับมารับใช้ครูบาเจ้าสีวิชัยเหมือนเดิมมีหน้าที่แต่ก่อนนั้นทำอะไรอย่างไรเป็นพระแล้วก็ยังต้องทำตนอย่างนั้นก็ไม่เป็นที่รังเกียจแก่ผู้ใด ตอนที่อยู่ครูบาศรีวิชัยนั้นหลวงปู่ยังเป็นเนนอยู่ใช่ไหมครับเป็นเนน้าสามอายุสิบสามอะายุสิบสามครัช่วงนั้นหลวงปู่พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าครูบาศรีวิชัยท่านเป็นยังไงบ้างครับว่บา,บาศรีวิชัยเป็นแบบเอเลืมา,ท,ท,าที่งองจะเลือกตัดเลืกเเน่ครักเลือแทอง้า ตับบาครับห้าโมงก็วากันสงเท่าครับลุงปู่ปฏิบัติครูบาท่านนานไหมครับแต่เพื่ือเขาแก้มาคือวามมาถึงเอื่อสามสือห้าท่าน,น,นาเป็นอุปชาลวงปู่หรือเปล่าครับครูบาได<ช>้ไม่ใช่นะครับเมื่อบอกแครูบาโผลปาเกลือเพื่นแรกเนี่ยครับพระภิกษุดวงดีเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นอุปนิสัยอยู่แล้วจึงไม่ต้องฝืนใจกับผู้ใดในวัดพระสิงห์นั้นได้อยู่รับใช้กับท่านครูบาเจ้าสรีวิชัยอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งครูบาดวงดีท่านอายุได้32ปีครูบาเจ้าสรีวิชัยท่านก็ได้ถึงแก่มรณาภาพลงไปหลังจากนั้นท่านได้ติดตามครูบาเจ้าขาวปีครูบาดวงดีอยู่ปฏิบัติกรรมฐานและทำการก่อสร้างพระอารามป่าเมี่ยงปางมะกล้วย อยู่ยาวนานถึงเจ็ดปีสร้างจนเสร็จแล้วท่านครูบาสโสภาก็มาขอร้องบอกกับครูบาดวงดีให้ไปทำการบูรณะก่อสร้างวัดท่าจำปีแทนท่านเพราะวัดท่าจำปีนั้นเป็นวัดเล็กๆก,กับมีหมู่บ้านไม่กี่หลังคาเรือนครูบาสโสภาท่านบอกให้ครูบาดวงดีไปพัฒนาก่อสร้างที่นั่นครูบาดวงดีเห็นเป็นการทดแทนพระคุณอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเพื่อเห็นแก่วัดที่อยู่ในท้องถิ่นบ้านเกิด จึงได้รับป่ากับท่านครูบาโสภากิจนั้นก็เป็นไปตามที่ได้ตกลงกับครูบาโสภาได้ย้ายไปอยู่พัฒนาที่วัดป่าเมียงปางมะกล้วยท่านไปพัฒนาก่อสร้างอยู่ได้ไม่นานท่านก็ล้มป่วยและถึงแก่มรณภาพไปในที่สุดท่านผู้ชมครับชีวิตความเป็นไปของครูบาดวงดีนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปเรามาพักกันสักครู่ชมโฆษณา แล้วเรามาเปิดบันทึกตำนานกันต่อครับหลังจากพระอาจารย์ครูบาโสภาท่านได้ถึงแก่มรณาภาพไปแล้วครูบาดวงดีท่านทราบข่าวการมรณาภาพท่านก็เดินทางไปช่วยจัดงานศพอุปชาของท่านด้วยความกตัญญูจนกระทั่งงานบําเพ็ญกุศลศพสําเร็จเรียบร้อยครูบาดวงดีก็กลับมาพัฒนาก่อสร้างวัดท่าจาปีต่อไปการกลับมาพัฒนาก่อสร้างวัดท่าจาปี อยู่ในราวปีพศ2491ในช่วงนั้นท่านอายุได้42ปีในช่วงที่ท่านครูบาสโสภาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าจจำปีท่านได้ดารงตําแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโตด้วยเมื่อท่านย้ายไปอยู่ที่วัดป่าเมี่ยงปางมะกล้วยตํำแหน่งเจ้าคณะตำบลจึงต้องว่างลงเมื่อครูบาดวงดีแรกเปลียนกับครูบาสโสภาผู้เป็นพระอุปชามาเป็นเจ้าอาวาสวัด่าจจปี ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งสะตกด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งและแม้ว่าท่านครูบาดวงดีจะต้องทำหน้าที่ดูแลปกครองสง์ในวัดท่าจำปีในฐานะเจ้าอาวาสท่านต้องมีหน้าที่ดูแลสงทั้งตำบลที่อยู่จำพรรษาในวัดนั้นๆนรวมถึงเจ้าอาวาสวัดนั้นด้วยเพราะตำแหน่งเจ้าคณะตำบลต้องปกครองดูแลสงทั้งตำบล ครับปู่ครับไม่ทราบว่าเบื้องหลังข้างหลังเนี่ยที่กำลังก่อสร้างปู่กำลังสร้างอะไรอยู่ครับปู่ครับสร้างเครืเคดีก้ายยาครับรัปรมาณที่หลวงปู่ใช้เท่าไหร่ครับนอกระมาานคือคืห้าล้านคนะือห้าล้านแล้วตอนนี้สิบห้าล้านยังมีเหลือสร้างต่อไหมครับคือห้าล้านแล้วหมดไปสิบล้านแล้วหมดไปสิบล้านนะเหลือสามห้าล้านนะ ไม่หมครับบาทมันแล้วนลวปูไมีคิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไหมครับเนี่ยหรือว่าต้องรองเงินก็บังก็รองเงินอยู่อ๋อ,อครับหาเงินไวายมันก็แล่วไวเอ๋คอ,อครับครับเลยยังไม่มีกำหนดเสร็จนอกจากว่าบรรดาลูกศิษย์จะมาช่วยเหลือปู่กันเพื่อให้มันได้เสร็จไวๆขึ้น ด้วยตำแหน่งฐานะอย่างนี้ตัวท่านเองก็ไม่ละในเรื่องฝึกฝนจิตสมาธิและวิชาที่ได้เราเรียนมาจากครูบาอาจารย์ท่านฝึกจิตทำสมาธิไว้เรื่อยๆงานในหน้าที่ก็มันดูแลไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ประการใดงานในด้านสาธารณประโยชน์ก็ไม่เคยทอดทิ้งให้ใครมาขอร้องในรูปสาธารณประโยชน์ก็ไม่เคยทอดทิ้ง เช่นว่ามาขอร้องให้ท่านช่วยสร้างโบสถ์วิหารโรงเรียนโรงพยาบาลหลวงปูค่ครูบาดวงดีจะรับอุปถัมภ์คำจุนไว้เสียสละเงินทองช่วยเหลือไปไมิได้มีการปฏิเสธให้เสียใจไปสักรายดีแม้แต่ข้ามจังหวัดข้ามอำเภอหากตั้งใจมาหาท่านแล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวัง ธรรมะที่ลุงปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปเนี่ยให้ก็หลองหลอคือหรักษาสถึงห้าถึงแปดถึงห้าสิงแปดพอเราทำรักข 95, 98. 95, 98. ังม,มั่งแกงแล้วอก็คงอยู่ได้ถึงห้าสึงแปดครูบาดวงดีสุพัโทโธได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปีพศ2492จนถึงปัจจุบันนี้ได้รับการแต่งตั้งจากทางการคณะสงฆ์เป็นฐานาพระครูชั้นประทวนเจ้าคณะตำบลทุ่งสะโตกเมื่อวันที่5ธันวาคมปีพศ2520ได้รับการแต่งตั้งเลื่อนสมณศัตว์เป็นพระครูสัญญาบัตรพัทยชั้นโทที่พระครูสุภัทรศีลคุณ รับตราตั้งที่พุทธมนทลจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่5ธันวาคมพศ2530ปัจจุบันแม้ท่านจะอายุ93ปีแล้วท่านครูบาดวงดีสุพัทโทรหรือในพระทินนามพระครูสุพัทรศีลคุณท่านยังดูแข็งแรงกระชับกระเฉงหูตาอย่างดีท่านเป็นพระที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาอีกทั้งยังสงเคราะห์ญาติโยมสานุสิุธิ์ และผู้ที่เคารพนับถือไปกราบไหว้ท่านโดยไม่เห็นแกเน็ตแก่เหนื่อยและไม่แบ่งชั้นวรณนะและณโอกาสนี้ท่านผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานทุกท่านจะได้รับศีลอันประเสริฐจะได้รับพรจากท่านพระครูบาดวงดีสุพัทโทแห่งวัดท่าจำปีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ไปพร้อมๆกันทั่วทุกท่านนะ จึงเกิดตัวปัจจุบันสังารกรรมวัตกรรท่านขาแห่งต่างต่งหลายสุขสุขงสุนันาจะมีธจงจะมีสัจจีิจูจะาโลกเวนอาจจะตูวมาเจอตัววันเวันสุขิตาจะว่าอาภีวาตานิเนจาระ